มาติดตามข่าวเที่ยงช่วงที่สองกันค่ะช่วงนี้เริ่มที่ปัญหาภัยแล้งค่ะระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้เรือสินค้าและเรือท่องเที่ยวไม่สามารถออกเรือได้คาดน้ำโขงจะลดลงจนถึงเดือนเมษายนนี้ ศูนย์อุทกวิทยาอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายรายงานว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงบริเวณอำเภอเชียงแสนชายแดนไทยลาวอยู่ที่สองเมตรยี่สิบหกเซนติเมตรต่ำกว่าระดับปกติและมีแนวโน้มว่าน้ำจะลดลงถึงเดือนเมษายนนี้ทำให้เรือสินค้าในแม่น้ำโขงจำนวนมากจอดเรียงรายอยู่ที่บริเวณท่าเรือแม่น้ำโขงเชียงแสนแห่งที่หนึ่งตำบลเวียงเชียงแสนมีเพียงเรือสินค้าสัญชาติลาวที่บรรทุกสินค้าได้ไม่เกินหนึ่งร้อยตันแล่นไปมาระหว่างท่าเรือเมืองต้นพึ่งเมืองมอมแขวงบ่อแก้วกับท่าเรือในฝั่งอำเภอเชียงแสนส่วนที่ลำน้ำโขงมีหาดทรายตื้นเกิดขึ้นหลายจุดเรือขนาดใหญ่ไม่สามารถวิ่งได้โดยเส้นทางเดินเรือตั้งแต่อำเภอเชียงแสนไปยังเมืองศพหลวยเมียนมาห่างจากเชียงแสนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรจนถึงเมืองกวนเหลยเมืองหน้าด่านของจีนตอนใต้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงอย่างมากเรือสินค้าทั้งของสัญชาติจีนและลาวกว่าเจ็ดสิบลำต้องจอดรออยู่กลางแม่น้ำและริมฝั่ง ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งหลังจากฝนทิ้งช่วงมานานชาวบ้านบ้านดงสว่างตำบลโพหมากแข้งอำเภอบึงโขงหลงรวมกลุ่มกันออกขุดหอยขมและปูนาตามหนองน้ำแห้งขอดเพื่อนำมาเป็นอาหารในครัวเรือนนับว่าเป็นแหล่งโปรตีนราคาถูกที่หาได้ตามธรรมชาติส่วนที่เหลือยังนำออกขายในราคากิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทสร้างรายได้ให้กับครอบครัวไม่น้อยกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อวันแต่ปีนี้หอยขมหายากขึ้นชาวบ้านขุดได้วันละ ห้าถึงแปด กิโลกรัมเท่านั้นจากที่เคยขุดได้ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมคาดว่ามาจากการใช้สารเคมีในการทำการเกษตรทำให้หอยขมตายขยายพันธุ์ได้น้อย